สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึง สิบสาม ระบบใหม่ที่จะมีในเกม GTA หก ครับ แต่ถ้าว่าระบบพวกนี้ยังไม่เคยมีใน จี ที เอ ห้า มาก่อนครับ มีแต่ระบบเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง และตอนนี้ทางช่อง JOETHz มีสปอนเซอร์แล้วครับทุกคนนะ ก็คือร้าน Mystars ครับ ร้านค้าจำหน่ายแอปพรีเมียม และบริการเกี่ยวกับ ดิสคอร์ด มากมายเลยนะครับ เบื่อหรือยังครับทุกคนนะ กับโฆษณาระหว่างดู YouTube ครับ ก็คือร้านนี้ครับแนะนำเลยนะครับ ถ้าเราอยากดู YouTube แบบพรีเมียมครับ แบบไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่ง เดือนแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับทุกคนฟังไม่ผิดนะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ สามารถใช้อีเมลของตัวเองได้เลยครับ ใช้ง่ายสะดวกสบายครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้รหัสผ่านอีเมลของเราครับทุกคนนะ ก็คือใช้เพียงชื่ออีเมลของเราเท่านั้นครับ ใช้เมลเดิมได้ทุกเดือนครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ มีการแจ้งเตือนต่ออายุทุกเดือนด้วยครับ กันลืมมันเองเนาะ และถ้าใครสนใจครับ กดไปดูได้เลยครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ร้านนี้รับประกันเลยครับ ร้าน Mystars นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ระบบแรกครับทุกคนนะน่าสนใจนะครับ ระบบนี้คาดว่าน่าจะมีเนาะ ก็คือความสามารถในการเดินได้ในขณะที่อยู่ที่กำบังนั่นเองครับทุกคนนะ นี่เลยประมาณนี้เลยครับ ถ้าสมมติว่าเรากำลังยิงๆกันอยู่ครับ เราสามารถที่จะขยับได้แบบอิสระเลยนะครับ น่าสนใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่าถ้าภาคห้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ เหมือนถ้าเราจะกำบังใช่ไหม มันก็จะขยับมาแล้วก็ยิงๆเนาะ ถ้าเราจะสลับนะครับ มันก็จะเดินมาแล้วก็ยิงเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะค่อยๆขยับได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนนะ อืม นี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันเนาะ ก็อาจจะเพิ่มการยิงได้แบบหลายทิศทางมากขึ้นเนาะ อืม แล้วก็เพิ่มอิสระให้กับเราด้วยครับ แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่รถเท่านั้นนะครับ สิ่งอื่นๆนะครับ พวกผนังหรือว่ากำแพงครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันครับ นี่ระบบนี้น่าสนใจเอาเรื่องนะครับ ส่วนอันต่อไปนี่อย่างกับ พับจี ครับทุกคนนะ ก็คือสามารถนอนราบกับพื้นได้เลยครับ หรือพูดง่ายๆก็คือการกด Z นั่นแหละนะครับ นี่ <laughs> นั่นแหละทีเดียวเจียวแหมลิ้นพันกันนะเนี่ย อ่ะ ก็กด Z นั่นเองครับทุกคนนะ แล้วก็น่าจะคานได้ด้วยครับ โอ้โห นี่ พับจี ชัดๆนะครับ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันเนาะ นอกจากกด C ก็คือเดินย่องใช่ไหม <laughs> อันนี้กด Z เลยว่ะ เออ เพิ่งเคยเห็นใน จี ที เอ นะเนี่ย เพราะว่าเนี่ยแทบจะทุกภาคเลยใช่ไหมที่ไม่สามารถที่จะนอนราบได้เนาะ เออ ภาคนี้น่าจะเป็นภาคแรกเลยครับ ที่สามารถนอนราบได้นั่นเองครับ นี่ อ่ะ ส่วนต่อไปครับน่าสนใจครับ แล้วก็อันนี้อาจจะชัวร์ก็ได้ครับทุกคนนะ เพราะว่าผมเคยเห็นในคลิปหลุดนะ เพราะว่าตัวละครของลูเซียน่ะ มันมีฉากหนึ่งนะที่มันยืนอยู่ในเมืองนะ น่าจะไวท์ซิตี้เนาะ ยืนอยู่ใกล้ๆกับต้นไม้ต้นมะพร้าวนะ เออ มันถือ เออ มันมีกระเป๋าติดอยู่ข้างหลังจริงๆด้วยว่ะทุกคน แล้วก็มีกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ อืม แล้วก็ ภาพนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในเว็บเนาะในการแนะนำตัวละครต่างๆนะก็จะมีฉากนี้ด้วยครับที่ลูเซียกำลังปล้นธนาคารกับอิตาลุงคนนี้อยู่หรือว่าปล้นอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ลูเซียนะก็เอากระเป๋าแพ็คใหญ่มาเลยครับที่ติดหลังอยู่ครับไอ้หมอนี่ก็มีเนาะอันนี้น่าจะเจสันป่ะหรือใครก็ไม่รู้ครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมแก๊งก็ได้ครับเขาบอกว่ากระเป๋าแบบนี้น่ะจะมีอยู่สองแบบครับทุกคนนะจะมีกระเป๋าใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยอันหนึ่งครับแล้วก็กระเป๋าเป้ปกติข้างหลังอีกอันหนึ่งครับและกระเป๋านี้สามารถใช้งานได้จริงด้วยนะครับแต่เรายังไม่รู้ว่ามันจะ ใช้แยกกับของที่เรามีอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเราเก็บปืนได้นะมันจะเก็บอยู่ในกระเป๋าใหญ่แบบนี้หรือเปล่านะครับหรืออาจเป็นไปได้ว่าถ้าเรามีกระเป๋าอาจจะเก็บปืนได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเราไม่มีกระเป๋าอาจจะเก็บได้แค่สองอันสามอันก็เป็นได้ครับนี่ก็อาจจะเอ่อทำให้มันแบบเพิ่มความโรลเพลย์มากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับนี่ส่วนอันต่อไปครับอืม อันต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นความสามารถในการ drop แล้วก็หยิบอาวุธได้นะครับเออก็คืออันนี้ก็คือวงล้อนะเชื่อมกับตัวนี้เนาะ ก็คือถ้าอันใหม่นี้อาจจะไม่ใช้วงล้อก็เป็นได้นะครับแต่ว่าก็ยังมีข้อมูลอยู่นะก็อาจจะใช้วงล้อเหมือนเดิมครับแต่ผมก็สงสัยนะครับว่า ทำไมมันถึงมีกระเป๋าวะอืมก็ อาจจะใช้ในภารกิจก็เป็นได้นะเอาเงินใส่กระเป๋านะแต่ จากสื่อเมืองนอกที่เขาเขียนเขียนมานะเหมือนมันจะเอาไว้เก็บของได้ด้วยครับทุกคนนะเอออันนี้ต้องรอดูเนาะส่วนต่อไปก็น่าสนใจนะอืมอย่างกับพับจีอีกแล้วครับท่านนะครับก็คือสามารถที่จะเก็บอาวุธได้นะที่มันตกอยู่บนพื้นนะทุกคนนะแล้วก็สามารถทิ้งอาวุธได้นะครับถ้าเราไม่เอานะเอออันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภาคเก่าๆนะ ภาคเก่าๆแน่นอนนะเราไม่สามารถที่จะทิ้งอาวุธได้นะครับก็คือถ้ามันหมดนะก็คือมันเป็นศูนย์ไปเลยนะครับแต่มันก็มีข้อดีเนาะถ้าเราอยากจะใช้ต่อเราก็แค่หาลูกกระสุนมันมาแค่นั้นเนาะเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบครับที่เพิ่มเข้ามานะครับแต่ก็น่าสนใจดีเนาะอืมก็เปลี่ยนบ้างอะไรเงี้ยครับนี่แวบๆครับเมื่อกี้ครับทุกคนนะก็คือ ระบบป้องกันตัวโดยการใช้ไม้ไม้เบสนี่เองครับทุกคนนะก็คือถ้าเราตีต่อยหรือว่าเอ่อมีไม้เบสเหมือนกันนะหรือว่าศัตรูมันใช้อาวุธประชิดเหมือนกันครับเราสามารถที่จะใช้ไม้เบสตัวนี้ปิดบังใบหน้าของเราได้หรือว่าปิดบังตัวของเราได้นะครับอืมก็คือ เอ่อจากที่อ่านดูนะครับเหมือนเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเอาไม้เบสน่ะ แบบว่าป้องกันตัวเราได้ใช่ไหม <laughs> ขณะที่ยืนแล้วขณะที่ก้มด้วยครับเขาว่าอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็นการก้มกด C เนาะถ้าหมอบถึงขั้นกด Z แล้วก็บังได้ด้วยอันนี้เวอร์เกินไปนะครับน่าจะประมาณสักกด C ครับก็สามารถที่จะใช้อาวุธนะที่เราถืออยู่นะครับน่าจะไม่ใช่แค่ไม้กอล์ฟก็ได้นะครับในการ เอ่อปัดป้องได้ด้วยนั่นเองครับป้องกันตัวอะไรเงี้ยครับเออระบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่ส่วนต่อไปครับ อันต่อไปนี่ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่วะทุกคนนะแต่ก็เอามาเพิ่มให้แล้วกันนะครับก็คือระบบตายและสามารถฟื้นได้ครับหรือว่าสามารถชุบตัวเองได้นะครับไม่ใช่ว่าเพื่อนมาชุบเรานะแต่เราสามารถชุบตัวเองได้นะครับเออนี่น่าสนใจอยู่นะแต่ว่าก็อาจจะค่อนข้างที่จะแหวกแนวไปหน่อยนะหรือว่าอาจจะเป็นระบบที่ทำให้ตัวละครของเรา มันอาจจะตายอยู่ตรงนี้เลยนะสมมติว่าเราตายใช่ไหมอาจจะเป็นการสลบเท่านั้นครับหรือว่าอาจจะไม่ตายเลยครับแล้วก็สามารถที่จะชุบตัวเองแล้วก็ฟื้นขึ้นมาตรงนั้นได้เลยหรือเปล่าเนาะไม่ต้องไปฟื้นโรงพยาบาลอีกแล้วก็เป็นได้นะครับทุกคนนะเพราะว่าการที่เราไปฟื้นโรงพยาบาลน่ะมันก็เสียอะไรหลายๆอย่างเนาะก็คือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในจุดหนึ่งนะถ้าเราตายแล้วก็ต้องไปฟื้นโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะก็เสียเวลาในการขับรถมาเนาะทุกคนว่าไหมถ้าเราตายอยู่ตรงนั้นเลยเนี่ยเราก็ฟื้นตรงนั้นได้เลยครับไม่จำเป็นจะต้องกลับโรงพยาบาลก็เป็นได้ครับสำหรับภาคใหม่เนี้ยก็น่าสนใจอยู่นะอืมเขาอาจจะตัดระบบฟื้นโรงพยาบาลออกไปก็ได้เนาะเอออันนี้น่าสนใจครับส่วนต่อไปนี่ก็ค่อนข้างใหม่เอาเรื่องเหมือนกันครับขนาดเอ่อ ซี เอส โก ยังไม่ทำขนาดนี้ครับทุกคนนะก็คือสลับหัวไหล่ในการเล่นแล้วก็ยิงได้เลยครับในตอนนี้ครับนี่สมมติว่าเราอยากให้ตัวละครอยู่ฝั่งนี้ก็สามารถกดได้เลยนะหรือว่าอยากให้มันมาฝั่งนี้ก็สามารถกดได้ทันทีในตอนนั้นเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะจังหวะนี้ครับนี่เออแต่ ซี เอส โก ก็ทำได้นี่หว่าลืมไปแล้วไม่ได้เล่นนานนะครับทุกคนนะแต่ว่ามีคีย์ลัดเนาะอืมนี่อันนี้ก็น่าจะใช้แบบนั้นได้ด้วยครับนี่สลับซ้ายสลับขวาอะไรอย่างนี้ครับทุกคนนะเอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบครับที่เพิ่มเข้ามานะครับนี่รอดูกันเลยนะว่าจะมีหรือเปล่านะครับนี่จดไว้จดไว้ <laughs> แล้วก็ต่อไปครับอันต่อไปน่าจะมีแน่นอนนะครับแต่เขาบอกว่าจะเป็นการต่อสู้ระหว่างการชกต่อยนะครับแบบมือเปล่าเนาะแต่น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดีขึ้นครับแต่ก็สังเกตดูนะทุกคนนะอ่าดูด้านบนก็คือเจสันนะครับนี่สามารถที่อาจจะจับไอ้หมอนี่ทุ่มได้อะไรประมาณนั้นเนาะส่วนด้านล่างนี่ก็อาจจะชัวร์ก็เป็นได้ครับก็คือลูเซียเนาะการต่อสู้ระยะประชิดครับสามารถที่จะใช้เท้าได้ด้วยว่ะอืมก็คือภาคห้าน่าจะใช้เท้าไม่ได้ใช่ไหมก็คือใช้มืออย่างเดียวหรือเปล่าวะอืมอันนี้ก็จำไม่ได้ละแต่ภาคหกครับนี่อาจจะจระเข้ฟาดหางแบบนี้ได้เลยครับทุกคนนะเออก็ถือว่าน่าสนใจเอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่น่าจะเป็นระบบการตีต่อยแบบมือเปล่าที่ดีขึ้นนั่นแหละนะแล้วก็หลากหลายขึ้นนะครับนี่คาดว่าอย่างงั้นอ่ะไปกันต่ออันต่อไปนี่ก็น่าสนใจแล้วก็น่าจะมีเนาะเพราะว่าลือกันมานานแล้วครับสำหรับระบบนี้ครับก็คือระบบคู่หูนั่นเองครับและสามารถที่จะสั่งงานคู่หูได้ด้วยครับอันนี้ถ้าเราได้ดู อีกแล้วครับทุกคนนะที่เจสันกับลูเซียในคลิปหลุดเนาะที่มันไปปล้นร้านค้าเนาะมันไปสองคนใช่ไหม และแน่นอนครับมันน่าจะมีระบบเอ้ยมันน่าจะมี quest แบบนี้ เอ่อบ่อยมากแน่นอนนะครับก็คือไอ้สองตัวนี้มันน่าจะไปทำภารกิจด้วยกันเยอะมากๆนะครับเขาก็ต้อง ทำ buddy หรือว่าเพื่อนร่วมทางนะครับหรือว่าไอ้เจสันหรือว่าลูเซียเนี่ยมันเชื่อมแล้วก็สั่งงานกันได้ดีมากๆเนาะไม่ใช่ว่าทำให้ตัวละครมันเอ๋อๆเนาะวิ่งไปติดกำแพงอะไรประมาณนั้นเนาะเขาน่าจะทำระบบสั่งการได้ดีมากขึ้นนะครับแบบ เอ่อมา cover หน่อยหรือว่ายิงช่วยหน่อยนะหรือว่า อาจจะมีแบบขอกระสุนหน่อยอะไรประมาณนั้นเลยก็เป็นได้ครับทุกคนนะนี่สำหรับระบบใหม่นะแต่ผมก็เชียร์นิดนึงนะอืมหลายคนอาจจะคิดคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ อาจเป็นไปได้ว่าภาคหกนี้อยากให้มันเล่นสองคนได้ว่าทุกคนว่าไหมอืมก็คือเราอาจจะเล่นลูเซียจอยหนึ่งเนาะส่วนเจสันก็จอยสองนะครับเออแล้วก็เล่นไปด้วยกันนะเหมือน ไม่อยากให้แบ่งจอด้วยซ้ำนะครับอยากให้มันเป็นเหมือนเกมเอ่อเขาเรียกว่านะ เกมเลโก้อะทุกคนถ้าใครเคยเล่นเกมเกมเลโก้นะก็คือเราสามารถที่จะสลับตัวกันได้ตลอดเนาะแล้วก็ ถ้าเล่นสองคนน่ะถ้าสมมติว่าเราอยู่ห่างกันมากๆใช่ไหมถึงจะ ทำการแบ่งจอให้เนาะอืมแต่ว่าถ้า เราอยู่ใกล้ๆกันก็คือกลับมาจอเดียวอะไรทำนองนั้นนะครับนี่ระบบนี้อยากเชียร์มากเลยว่ะอยากให้เล่นสองคนได้ครับเนี่ยจะได้เล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เนาะเอออันนี้น่าสนุกเนาะแล้วก็ถ้าเล่นคนเดียวก็สามารถสั่งตัวละคร เอ็น พี ซี หรือว่าตัวละครเพื่อนร่วมทางของเรา ได้นั่นเองเนาะอืมอันนี้ระบบนี้น่าสนใจนะส่วนอันต่อไปครับรูปเดิมนะแต่ระบบใหม่ครับระบบนี้เอออันนี้น่าสนใจครับก็คือระบบ เอาผ้านะผ้าปิดปิดปากครับทุกคนเออก็คือผ้าปิดปากนี่มันเป็นสัญลักษณ์มานานแล้วเนาะอืมแล้วก็ผ้าปิดปากในภาคนี้ครับคาดว่า น่าจะใช้ได้จริงครับนี่ก็คือเราสามารถที่จะภาพเอาผ้าปิดปากนะครับปิดไว้แล้วก็อาจจะไม่มีคนจำเราได้อะไรอย่างงี้ครับทุกคนเออน่าสนใจเหมือนกันเนาะสำหรับผ้าปิดปากนี้อาจจะใช้ในกรณีเอาไปปล้นเนาะนี่ไงใน trailer ก็มีเนาะตัวละครเราใส่ผ้าปิดปากกันนะครับทุกคนนะนี่น่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็ ถ้าเราไปปล้นเราก็ใส่ผ้าปิดปากใช่ไหมหรือว่ามันมี เอ่ออีกระบบหนึ่งนะที่เขาบอกว่า เอ็น พี ซี มันอาจจะจำหน้าเราได้ใช่ไหมถ้าเราผ่านไปยังจุดเกิดเหตุที่เดิมนะทุกคนจำได้ไหมในคลิปก่อนนะเออ อันนี้ก็อาจจะไปเชื่อมโยงกันกับระบบนั้นก็ได้ครับแล้วก็เอาผ้าปิดปากไว้นะครับคนก็จะไม่รู้จักเราหรือว่าเอ่อมองเราไม่ออกก็เป็นได้ครับทุกคนอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับนี่ก็ ถ้าตอนเล่นก็อาจจะง่ายนะก็คือใส่ผ้าปิดปากแม่งทั้งเกมเลยอะไรเงี้ยอืมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจหรืออาจจะ มีเอ่อ cooldown ก็เป็นได้ครับทุกคนเนาะเออถ้ามันใส่ผ้าปิดปากทั้งเกมมันก็ไม่หนุกเลยเนาะว่าไหมอืม <laughs> คิดไปสักไกลเลยแต่ก็อาจเป็นไปได้นะคนนะในภาคนี้เขาจะเน้นในความสมจริงมากที่สุดนะครับนี่สังเกตดูนะจาก trailer ต่างๆนะครับขนาดเหงื่อยังมีนะคิดดู ขนาดใบไม้ปลิวพี่เขายังมองเป็นฟิสิกส์เลยระบบฟิสิกส์กันเลยทีเดียวเชียวครับนี่อ่ะ อันต่อไปครับอันนี้จะเป็นระบบคล้าย จี ที เอ San นะซึ่ง จี ที เอ ห้า นี่อาจจะไม่ทำเนาะมันก็คือนี่ทุกคน อันนี้คือใครเนี่ย ไรเดอร์ใช่ไหม อันนี้ Big Smoke อันนี้พี่สวีทเนาะอันนี้ ซี เจ อันนี้ก็คือ อ่าไอ้ไรเดอร์เนาะเขาบอกว่าอาจจะมีระบบยิงแบบไรเดอร์ครับเจ้าไรเดอร์นะก็คือ ตัวละครของเราสามารถที่จะเอาหัวโผล่ไปแล้วก็ยิงได้เลยนะแล้วก็ จะมีการแบบยิงระหว่างหน้าต่างด้วยครับนี่ก็คืออันนี้แหละนี่ก็คือนั่งๆอยู่แล้วก็เอามือโผล่ไปแล้วก็ยิงเนาะถ้าเราจำไม่ผิดในภาคห้านี่เหมือนมันมีแค่เป้าเฉยๆป่ะอืมอันนี้จำไม่ได้ทุกคนนะแต่ ในภาคหกนี่อาจจะมีระบบนี้กลับมาครับแล้วก็ถ้าเราไปทำภารกิจแล้วก็มีเพื่อนด้วยนะเพื่อนของเราอาจจะโผล่มาแบบนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยแล้วก็เอามือออกมาแล้วก็มีปืนด้วยนะครับนี่น่าสนใจน่าสนใจเนาะส่วนอันต่อไปครับอันนี้บอกเลยว่าน่าจะเกือบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับก็คือระบบสร้างกล้ามเนื้อนี่ครับอันนี้ก็ น่าจะเป็นไปได้เนาะแล้วก็น่าจะชัวร์เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าเอ่อเขาบอกว่าไอ้ตัวเจสันน่ะบางฉากเนาะมันก็ผอมบางฉากมันก็ล่ำนะครับในตัวอย่างเนาะแล้วก็พวกคาวเคิลนี่ ตัดออกไปเลยแล้วกันนะเป็นระบบย่อยๆเนาะแต่ระบบเพิ่มน้ำหนักนะครับมันมีตั้งแต่ จี ที เอ San เนาะแล้วเขาก็ตัดออกไปตั้งหลายภาคนะครับกว่าจะกลับมาในภาคหกนะครับนี่ก็ น่าจะเป็นไปได้ครับว่าตัวละครของเราก็ถ้าอยากบึกหล่อนะครับก็นี่เลยและน่าจะมีมีมออกมาเนาะถ้าเจสันมันไม่ออกกำลังกายนะครับมันก็น่าจะอ้วนแบบฟุยแบบนี้นะครับแต่ผม เล่นเกมผมน่าจะชอบตัวอ้วนเนาะน่าจะเฟี้ยวดีครับแต่อาจจะเขาอาจจะเกรียนผู้เล่นก็ได้นะถ้าคุณทำให้ตัวละครคุณ firm ก็อาจจะวิ่งเร็วอะไรอย่างนี้เนาะว่าไหมอืมถ้า <laughs> อ้วนๆก็อาจจะวิ่งช้าอะไรก็ว่าไปนะครับเออเพื่อจะทำให้ผู้เล่นเขาไปออกกำลังกายให้หุ่นดีขึ้นนะครับอืมอันนี้อาจเป็นไปได้นะครับนี่ระบบนี้เอาไปเสนอได้ไหมเนี่ยเผื่อได้ตังค์เพิ่มแต่เขาน่าจะทำแบบนี้ออกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับนี่น่าสนใจเนาะระบบเพิ่มน้ำหนักเนี่ยก็คือถ้าเพิ่มนี้ก็อาจจะทำให้เก่งขึ้นนี้ก็อยากเพิ่มเหมือนกันนะครับหมายถึงเพิ่มกล้ามเนาะเออ <laughs> ส่วนอันสุดท้ายทุกคนนะยาวหน่อยนะแต่ว่าระบบนี้น่าสนใจครับก็คือระบบการตอบโต้ได้แล้วครับต้องบอกว่าได้แล้วนะครับเพราะว่าใน จี ที เอ ภาคห้าน่ะถ้าเราจำไม่ผิดเนาะอืม ก็คือ ถ้าเราไปยืนอยู่หน้า เอ็น พี ซี อะนะ มันด่าเราอ่ะส่วนมากเนาะไม่รู้มันโกรธอะไรเราเนาะแล้วก็บางตัวก็จะทำร้ายเราทั้งๆที่เราก็แค่มองหน้าเฉยนะอย่างเช่นตำรวจใช่ไหมทุกคนนะจำได้ไหมถ้าเราไปยืนอยู่หน้าตำรวจนะอยู่ดีมันก็อยากจับเราเลยว่าอะไรวะงงเลยทีเดียวเชียวครับทุกคนนะว่าไหมแล้วก็ เอ็น พี ซี ไม่ค่อยเป็นมิตรกับเราด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ภาคหกนี้เขาคาดว่าน่าจะสามารถตอบโต้พูดคุยกับพวกมันได้แล้วครับน่าจะเป็นแบบ The Sim เลยก็ว่าได้เนาะมี คำถามอะไรอย่างงี้เนาะอืมแต่ว่าถ้าเป็นภาค ห้านี้น่าจะเรียกสาวขึ้นรถได้อยู่ใช่ไหมเออน่าสนใจครับทีเดียวเชียวแหมก็ขอโทษรูเซียด้วยนะอืมแล้วก็ยังตอบโต้กับ วัตถุได้ด้วยครับทุกคนนะก็คืออย่างเช่นแบกศพครับปล้นหรือว่าพูดข่มขู่นะครับนี่พูดคุยกับ เอ็น พี ซี ระหว่างการปล้นก็ได้นะครับนี่ก็คือจะปล้นมันก็บอกนะหรือว่าจะคุยกับมันเฉยๆก็แค่คุยนะครับนี่เลือกได้เลยครับเก็บไอเทมขวดเบียร์กระป๋องนะครับหรือว่าหยิบหมวกที่หล่น ไปแล้วแล้วก็เอามาใส่หัวได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าภาคห้านี้อะไรหล่นจากตัวของเรานี่เก็บคืนไม่ได้เนาะใช่ไหมหมวกหล่นนี่หล่นแล้วหล่นเลยนะครับเออถ้าภาคหกกลับมาครับก็คือสามารถหยิบกลับคืนมาได้ครับนี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่น่าสนใจมากๆนะครับทุกคนนะและนี่ก็คือ สิบสาม ระบบครับที่น่าจะเพิ่มเข้ามาใน GTA หก นะครับแล้วก็ไม่มีใน จี ที เอ ห้า ด้วยครับระบบพวกเนี้ยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับคลิปหน้ามีข้อมูลอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับฝากกดไลค์กดติดตามก็ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผมนี่ระบบมีแต่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย